สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์เรื่องจำนวนคู่ แล้วก็จำนวนคี่ อ่า ทีนี้เด็กๆลองสังเกตดู ถ้าสมมุติว่าครูอิทมีวงกลม กี่วงนะ ครูอิทมีวงกลมห้าดวง แล้วก็มีดาว ห้าดวง ทีนี้จำนวนคู่กับจำนวนคี่ ทำไมเราถึงเรียกว่าเป็นจำนวนคู่ รวม ของที่เรามีทั้งหมดตรงนี้ รวมกันคือสิบใช่ไหมคะ อ่า จำนวนสิบ เรามาดูว่าจำนวนสิบจะเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ วิธีง่ายๆ จับคู่วงกลมแล้วก็ดาวค่ะ ได้หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ สี่คู่ แล้วก็ห้าคู่ สรุปว่าวงกลมแล้วก็ดาว มีคู่ทั้งหมดไม่มีเหลือเศษ แปลว่าจำนวนสิบเป็นจำนวนคู่ ทีนี้ต่อไปถ้าครูอิทมีหัวใจหนึ่งดวง สองดวง สามดวง สี่ดวง ห้าดวง หกดวง เจ็ดดวง แปดดวง หัวใจคุณครูมีทั้งหมดแปดดวง เลขแปดแว่นตา ทีนี้เด็กๆมาลองจับคู่กันดู ระหว่างหัวใจแปดดวง เขาจะเหลือเศษหรือเขาจะเหลือคู่กัน ถ้าเศษแปลว่าแปดเป็นจำนวนคี่ ถ้ายังคู่กันเหมือนเดิม ก็เพราะว่าหมายเลขแปดเป็นจำนวนคู่ เดี๋ยวเราลองจับคู่นะคะ หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ สี่คู่ ลงตัวพอดีค่ะ ไม่มีเศษ สรุปว่าหมายเลขแปดเป็นจำนวนคู่ ต่อไปมาดูวงกลมครูอีท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง มีหนึ่งกับสอง ทีนี้ต่อไปเรามาลองจับคู่จำนวนสิบสองดูซิว่าจำนวนสิบสองจะครบคู่หรือเปล่า หรือเขาจะเป็นจำนวนคี่กันนะ เดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมกันนะคะ หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ สี่คู่ ห้าคู่ หกคู่ สรุปว่าจำนวนสิบสองคือจำนวนคู่ ต่อไป เดี๋ยวมาดูรูปสามเหลี่ยมครูยิตค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จำนวนเจ็ด จำนวนเจ็ดคุณครูจะมีคู่หรือเปล่านะ หรือจะเป็นจำนวนคี่ดีเอ่ย เดี๋ยวเรามาจับคู่กันเลยค่ะ หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ เอ๊ะ เหลือเศษหนึ่ง แปลว่าจำนวนเจ็ด เป็นจำนวนคี่ เดี๋ยวเราลองมานับดอกไม้ครูยิตกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จำนวนของคุณครูคือจำนวนเก้า เดี๋ยวเรามาจับคู่กันดูค่ะ ว่าจำนวนเก้าจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ เลขคู่คือดอกไม้ทั้งหมด ต้องจับคู่กันได้พอดี ส่วนเลขคี่ จำนวนดอกไม้ทั้งหมดต้องไม่มีคู่อยู่หนึ่งดอกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเก้าของเราจะเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ เรามาจับคู่กันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เศษหนึ่ง สรุปได้ว่าจำนวนเก้าเป็นจำนวนคี่ เพราะว่าดอกไม้จับคู่ไม่ได้ หนึ่งดอกเหลือเศษไม่มีคู่ค่ะ ทีนี้เด็กๆพอเข้าใจแล้ว เราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดของเรา เริ่มต้นที่จำนวนสอง เวลาหาจำนวนคู่เด็กๆใช้นิ้วมือสองนิ้วค่ะ อ่า สอง นับเพิ่มไปอีกสอง เอาสองไว้ในใจ ชูขึ้นมาสองนิ้ว สองแล้วก็ สาม สี่ ช่องนี้คือจำนวนสี่ ต่อไปเด็กๆเอาสี่ไว้ใน ใจ ชูขึ้นมาสองนิ้ว สี่แล้วก็ ห้า หก ต่อไปคือจำนวนหก นับต่ออีกค่ะ เอาหกไว้ใน ใจ ชูขึ้นมาสองนิ้ว หกแล้วก็เจ็ด แปด เติมมาแล้วเราไม่ต้องเติมค่ะ แปด ถูกต้อง ต่อไปเอาแปดไว้ในใจ ชูขึ้นมาสองนิ้ว แปดแล้วก็ เก้า สิบ ตอบ สิบ เราไม่ต้องเติมค่ะ มีจำนวนมาให้แล้ว ต่อไปเอาสิบไว้ในใจ ชูขึ้นมาสองนิ้ว สิบแล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง คำตอบข้อนี้คือ สิบสอง ต่อไปนับต่อ เอาสิบสองไว้ในใจ ชูขึ้นมาสองนิ้ว สิบสองแล้วก็ สิบสาม สิบสี่ เติมลงไปในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปเด็กๆเอาสิบสี่ไว้ในใจ ชูขึ้นมาสองนิ้ว สิบสี่แล้วก็สิบห้า สิบหก เติมลงไปค่ะ สิบหกมีหนึ่งกับหก ต่อไป เด็กๆเอาสิบหกไว้ในใจ ชูขึ้นมาสองนิ้ว สิบหกแล้วก็สิบเจ็ด สิบแปด ได้คำตอบแล้วค่ะ ต่อไปเราเอาสิบแปดไว้ในใจ ชูขึ้นมาสองนิ้ว สิบแปดแล้วก็ สิบเก้า ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเติมยี่สิบมีสองกับศูนย์ ต่อไป เอายี่สิบไว้ในใจ ชูขึ้นมาสองนิ้ว ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ต่อไปเด็กๆก็เอายี่สิบสองไว้ในใจ ชูขึ้นมาสองนิ้ว ยี่สิบสองแล้วก็ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มีสองกับสี่ เด็กๆเอายี่สิบสี่ไว้ในใจ ชูขึ้นมาสองนิ้ว ยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ต่อไป เอายี่สิบหกไว้ในใจ ชูขึ้นมาสองนิ้ว ยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดมีสอง กับ แปด ต่อไปเด็กๆเอายี่สิบแปดไว้ในใจ ชูขึ้นมาสองนิ้ว ยี่สิบแปดแล้วก็ยี่สิบเก้า สามสิบ เราได้จำนวนคู่ครบหมดทุกข้อแล้ว ต่อไป เราจะนับเพิ่มให้ได้จำนวนคี่ มีตัวอะไรบ้างนะ เดี๋ยวไปทำพร้อมกันนะคะ ต่อไป นับเพิ่มให้ได้จำนวนคี่ แล้วก็ใช้นิ้วมือสองนิ้วเหมือนเดิมค่ะ ต่อไป หนึ่ง จำนวนที่หนึ่ง เอาหนึ่งไว้ในใจ นับเพิ่มไปสองค่ะ เห็นต้นไม้เล็กๆไหมคะ ในมือของเด็กผู้ชาย หนึ่งแล้วก็ สอง สาม ได้จำนวนสามแล้ว ต่อไปสามแล้วก็นับต้นไม้ต่อเลยค่ะ สี่ ห้า จำนวนคี่ต่อไป ห้าแล้วก็ หก เจ็ด ได้เจ็ดค่ะ ต่อไปเจ็ดแล้วก็ แปด เก้า จำนวนเก้า เก้าแล้วก็ สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่ง สิบเอ็ดแล้วก็ สิบสอง สิบสาม สิบสามมีหนึ่งกับสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้ามีหนึ่งกับห้า เราได้จำนวนคี่ไปอีกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้วิชาคณิตศาสตร์ของเราวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ